กำแพงเหล็กผนังทองแดงขวางกั้นไม่เกินปัญญามนุษย์เอาชนะจริงหรือ บันทึกเรื่องจริงที่แลกมาด้วยเลือดและชีวิตจากตำนานคนคุกของนักเลงเมืองหลวงยุคสุดท้าย บันทึกเถื่อน ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ สุริยันศักดิ์ไธสง ตอนที่37อี้ได้แผล ก่อนที่บริวารดำเอโซกับมัดโอภาสีคู่กรณีเชงกบาลกันในที่ทำการแผนกปกครองจะทันได้ตีกันให้โชคเลือดสัญญาณแตรเตือนชาวคุกขึ้นขังพักผ่อนดังดับเสียงนักบูทั่วลานอเนกประสงค์สิ้นเชิง ผู้ต้องขังนับร้อยแยกย้ายกันกลับขึ้นตึกขังและแดนของตนส่วนพวกหัวแข็งใคร่ชมกลุ่มคอสิงในแผนกยำใหญ่นักฆ่ามหาการผู้กระทำการอุกอาจบังอาจคว้าคมแฝกไม้ของกลางบนโต๊ะท่านหัวหน้าแผนกที่มัดโอภาสีใช้ตีหัวเขาผลเขาเข็นกระบาลคู่แขนเป็นการแก้คืนยังตือเฝ้าหย่นโดยทำเป็นไม่ได้ยินเสียงแตรขึ้นตึก ผมกับสุมาอี้พร้อมสามกาดคุ้มกันของเขามองเข้าไปในแผนกจับเป้าอยู่ที่เสือเอสโซซึ่งนั่งสงบบนเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานพัสดีเอกอีกครั้งปรากฏร่างสูงกำยำของแหลมสิงห์กลัดไปถึงหน้าโต๊ะท่านหัวหน้าแผนกพร้อมกระทำชิดเท้าตรงบัดดลแหลมตะปบมือซ้ายคว้าคอเสื้อเสือเอสโซกระชากลุกขึ้นจากเก้าอี้ยังไม่มีใครคาดฝันเฮ้ย อี้หลุดปากผมไม่มีเวลาโยนอิริยาบถเพื่อนคงจับตาดูแหลมสิงห์สะบัดมือขวาตบเปรี้ยงเข้าเต็มหน้าดำเอสโซถึงกับถลาสะดุดโซ่ตรวนที่คล้องข้อตีนอยู่ล้มตึงหยุดนะคุณแหลมท่านหัวหน้าแผนกแผดเสียงปรามประกาศสิทธิพัสดีเอกยังขลังบรรดาคอสิงภายในแผนกที่ยืนรายล้อมเตรียมยำใหญ่ต่อจากแหลมชะงักงันส่วนแหลมสิงห์เจ้าของเพลงตบหันไปมองผู้บังคับบัญชาโดยตรงครวญคล้ายคำราม มันทำเหมือนหยามหัวหน้าอย่างเงี้ยยังจะเอามันไว้อีกเหรอครับผมจัดการเองพัสดีเอกโต้เสียงลั่นพร้อมสั่งการฉับ คุณยศคุณสมศักดิ์พาตัวไอ้นี่ไปทำบาดแผลก่อนเสร็จแล้วคุณไปถอดตรวนแล้วพามาพบผมอีกทีอ้อระวังเกิดเรื่องลอบทำร้ายกันอีกและที่สำคัญผมไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายเขาเด็ดขาดอย่าลืมว่าศาลพิพากษาปล่อยตัวเขาแล้วพวกคุณอยากเป็นผู้ต้องขังซะเองหรือไง แรมทำท่าหึดหัดสองเจ้าหน้าที่คอสิงที่ช่วยกันจับแขนดำเอสโซอยู่ขยับก้าวเดินเชิงคุมให้เขาลากตรวนออกจากประตูด้านข้างแผนกติดกับขังสี่เข้าแดนพยาบาลในบัดนั้น ผมลอบถอนหายใจยาวละสายตาจากแผนกมองฟ้ากว้างสีน้ำเงินจางไร้จุดหมายอี้กล่าวพอได้ยิน เปียก รู้เรื่องแหลมเอาผงไปจ้างเล่าถี่กับไอ้มัดถล่มเรากับดำหรือเปล่าดำเคยคุยให้ฟังเพราะเล่าถี่กับไอ้มัดมีของขายเหมือนปาฏิหาริย์แต่ยังไม่ลงความเห็นจนกว่าจะได้คุยกับเล่าถี่ให้ชัดเจนก่อนว่าใครสั่งให้ใช้ขี้ครอบหัวไอ้มัดเพื่อโยนความผิดให้ดำกับนายแต่ก็ไม่มีทางได้เจอเล่าถี่จนถึงวันนี้แล้วนายล่ะรู้เรื่องนี้จากใครมีหลักฐานหรือเปล่าหลักฐานนะไม่มีหรอกแต่เราเจอเล่าถี่แล้วมันสารภาพว่าแหลมมาจ้างผงมัน2 ถุงมันเห็นว่าเป็นโจทย์กับดำกับเรามันก็เลยรับทำมันไม่คิดว่าแหลมวางแผนป้ายเรื่องมาให้เรา2 คนนี่แหละสันดานมันแล้วต่อไปดำออกคุกแล้วเหลือเราคนเดียวเปียกคอยดูนะมันตามล้างตามเช็ดเราแน่ แล้วทำไมไม่วางมือตอนนี้ผมแย่เขาให้ขอเราหยุดไอเด็กระยำนั่นก่อนเขาลั่นคำเสียงแน่นในปั้นมันขึ้นมากับมือนะอี้ผมปรามเรารู้แต่มันเคยยกมือไหว้เราไหมล่ะโถเด็กมันอายขนาดนั้นนายยังจะให้มันไหว้อีกเหรอก็แสดงว่ามันแจ๋วอี้คำรามผมอ้าปากเตรียมโต้ให้เขาเห็นประโยชน์หลังจากเลิกขุ่นเคืองกับแขกโต้รุ่งจู่ๆเสียงกระบองกลิ้งโค้งเคลงมาตกห่างจากอี้และผมเมตรเศษมังกรร้ายสะบัดหน้าไปมองยืนนิ่งขึงเงียบกริบ ร่างสูงกำยำในชุดราชทัณฑ์ของหัวหน้าหมวดควบคุมยื่นเท้าเอวจ้องตาไม่กระพริบมองมายังเราสองคนอีบอกเสียงเบาลง มาบ้าหาเรื่องการเราละผมตัดไฟต้นลม แยกย้ายขึ้นตึกเป่าตายทั้งนั้นแหลมหาเรื่องตีเราได้นะมังกรม้าเก่งเอายืนลังเลอยู่อึดใจพลางบอกละคนยิ้มหยันไปก่อนละเพื่อนขี้เกียจกัดกับหมาสิ้นคำเขาพระลากตรวนกลิ้งกลางผ่านหน้าร้านค้าแดน6สู่ขัง2ท่ามกลางบริวารใกล้ชิด3นายย่างตามห่างๆ ตะวันลอยดวงต่ำทุกขณะผมดึงสายตามองไปที่กระบองแวบหนึ่งก็ก้าวยาวๆไปหยิบส่งคืนเจ้าของแหลมรับไม้ไว้บอกแทนขอบคุณสั้นๆ ไอ้ดำไอ้อี้ดูเหมือนยังสนิทกับเปียกดีอยู่นะ ผมยืนหุบปากสนิทแหลมถล่มต่อ เปียกดึงตัวพวกอันธพาลมายึดอำนาจส่วนกลางได้เกือบครึ่งทีเดียวเก่งมากผมโต้ลืมตัวทุกคนมาทำงานนะหัวหน้าเรารู้อย่าให้เป็นการซ่องสุมกำลังก็แล้วกันนี่เตือนอย่างเพื่อนนะโดยเฉพาะป๋าเราอะมองนายเป็นคนดีขอให้ดีตลอดนะ อยากใส่สักคำว่าถ้าจะเฮี้ยก็คงเฮี้ยมาจากนายนั่นแหละทว่าผมไม่โง่พูดให้ปากมีโลหิตค่อยๆฉากเดินกลับขึ้นตึกขังด้วยเนื้อตัวร้อนวูบวาบไปหมดแหลมวันนี้ผิดกว่าเดิมมากมายเขามองผมเป็นศัตรูเพราะแรงแค้นส่วนตัวแท้ๆวันนั้นผ่านไปและนับแต่ดำสู่อิสรภาพเป็นต้นมางานปราบปรามอบายมุขของแหลมสิงห์รุกหนักด้วยมาดหัวหน้าทีมกองปราบแหลมสิงห์นำลูกน้องบุกค้นแดน6แดน7แดน5กวาดล้างยาเสพติดแทบไม่เว้นวันแต่ละวันจับได้ผู้ต้องหามีของกลางบ้างไม่มีบ้างมาใช้งานหนักลากลูกกลิ้งบนถนนกลางแดดกว่าครึ่งร้อยเข้าไปแล้วตัวเลขผู้ต้องหามองคร่าวๆชี้ให้เห็นการทำงานอย่างจริงจังของแหลมสิงห์แต่ถ้ามองลึกจะเห็นผลกระทบทางระบบการทำงานและระบบงานพัฒนาอันจะต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ต้องขังทุกแดนพร้อมเจ้าหน้าที่กำหนดงานให้หมุนเวียนไปตามแผนดังกล่าวสืบไปดังนั้นหากท่านหัวหน้าแผนกยังปล่อยมือให้แหลมสิงห์นำทีมบุกจับได้ตามอำเภอใจจะเกิดความร้าวฉานกันเอง ด้านนักโทษและผู้ต้องขังนิยมเสพติดดุจกันขณะแหลมนำกำลังเข้าจับกลุ่มทุกครั้งจะมีการลงทัณฑ์กันก่อนส่งตัวจำเลยให้ทางแผนกอย่างสะบักสะบอมบางรายถูกสอบซ้อมหาตัวพ่อค้าจนสลบคาที่บทลงทัณฑ์ของแหลมที่ฮิตมี2กระบวนท่าคือมัดสองมือจำเลยผูกโยงไว้กับคานที่ทำการหมวดแล้วสวมแบ็คต่อยเข้าระหว่างลิ้นปี่หน้าท้อง6ที ศอกสั้นของนกยักษ์มีคนทาดแรดยืนหยัดได้6ทีหมัดฮุกเข้าช่องท้องของแหลมไม่ถึง6ทีจำเลยอ้วกแตกดิ้นพลาดทุกรายหรือไม่ก็ทิ้งขวาตรงเข้าปลายคางสลบกลางอากาศ สิ้นคำคิดหรือว่าผู้ถูกลงทัณฑ์จะยอมปล่อยเลยตามเลยแหลมเองมีเรื่องถูกร้องเรียนมาตั้งแต่สมัยอยู่หมวดรูปพรรณทำประวัตินักโทษกับผู้ต้องขังแล้วครั้งนี้ในตำแหน่งใหม่เขาจะไปรอดหรือท่านหัวหน้าแผนกปกครองเท่านั้นที่จะหยุดพฤติกรรมแหลมได้ซึ่งมิทราบทันการแค่ไหนไฟในตาเรามองเห็นลุกไหม้แค่ไหนเรารู้สามารถดับหรือลดความร้อนตามต้องการได้ไฟในทรวงมนุษย์อันหาใช่ตัวตนใครดับได้ พินิจละเอียดรอบด้านเยี่ยงนี้พฤติกรรมแหลมสิงห์ให้ทั้งคุณและโทษเผลอๆน้ำหนักให้คุณอาจเหลือเพียงแค่ 40 หรือ 30% ในวันข้างหน้าเมื่อแหลมยังลุกลาวีไม่เลิกไม่เลือกหน้า ท่ามกลางงานควบคุมรักษาการภายในฟิตปังงานพัฒนาก็ไม่ได้เป็นรองพอย่างเข้าเดือนธันวาลมหนาวโชยหวิวยะเยือกหมวดไหลหมู่เชิดหมู่เทียนพร้อมทีมงานครูฝึกชุดใหม่จ่าดอนลงวันชาติกนกบทพรามและตาลสุทธิสารต่างแบ่งสรรกันฝึกท่าเดินสวนสนามให้แก่นักโทษพร้อมผู้ต้องขังจากทุกแดนที่ส่งตัวมาฝึกกลางแดดจ้าโดยใช้กองแท็กและแตรวงลูกราชทัณฑ์ซึ่งเพิ่งเปิดซ้อมเล่นให้จังหวะการเดินสวนสนามให้เกิดความมันยิ่งขึ้นต้นเดือนธันวาคมคุกขุนนางจึงระงมเสียงกลองตึงๆไปทั้งคุกบรรดาอันธพาลที่ส่งตัวมาจากลาดยาวอีกนับสิบที่ผมดึงตัวลงมาเป็นผู้ช่วยครูฝึกและหัวหน้างานฝึกวิชาชีพตามประสบการณ์แต่ละคนที่ผมเห็นมาก็ทำงานแข็งขัน จวบราววันที่3วันที่4ธันวาคมก่อนเวลาฝึกเล็กน้อยเกาเล็กเรียกนักบูทุ่งบางเขนกว่า50นายมาบอกเล่าข่าวจากเกาตีที่ส่งมาจากลาดยาวพร้อมโอตีจากบางขวางให้ร่วมมือแสดงประชามติถึงรัฐบาลขอให้ยกเลิกคำสั่งคณะปฏิวัติฉบับที่ 21-42 พร้อมกันในวันที่5ธันวาคมหากทำได้ทั้ง3คุกจะเกิดผลต่ออันธพาลทั่วประเทศ ราว20นาทีที่ถกเถียงกันยังหาบทสรุปไม่ได้ว่าจะให้การสนับสนุนอย่างไรต่างจึงลงความเห็นอยู่อย่างสงบซึ่งก็เป็นที่ถูกใจผมคืนรับลูกพวกบางขวางลาดยาวมาดำเนินการคงได้โอลหม่านทั้งเมืองหลวง มิทันไรรุ่งขึ้นทางฝ่ายเราได้ข่าวกรองทางบางขวางลงมือแล้วทางลาดยาวเงียบกริบวันต่อมาข่าวจากบางขวางเกิดจลาจลนองเลือดมีการเผาอาคารโรงเรียนตกถึงเช้าตรู่วันที่5ธันวาคมผมถูกคำสั่งด่วนห้ามลงจากตึกขังทุกกรณีสอบถามเจ้าหน้าที่ดูทราบว่าพวกอันธพาลกับพวกมีรายชื่อเป็นพ่อค้ายาเสพติดทุกแดนถูกคำสั่งเดียวกับผมหมดไม่เว้นแม้กระทั่งสุมาอี เช้าตรู่วันที่6ธันวาคมผมลงจากตึกขังไปสัมผัสอุณหภูมิเบื้องล่างที่ลดต่ำลงจนรู้สึกเย็นเยียบหมอกจางๆปกคลุมไปทั่วพื้นที่ส่วนกลางเลยงดอาบน้ำเอาแค่ล้างหน้าทำความสะอาดฟันตามอย่างนักโทษส่วนใหญ่ เสร็จแล้วก็เตร่ไปหาข่าวจากขัง3สถานที่ควบคุมนักโทษและผู้ต้องขังที่เป็นนักศึกษาข้าราชการพลเรือนตำรวจรวมทั้งนักโทษการเมืองจึงได้ข่าวเพิ่มเติมจากหมวดรายว่าเหตุจลาจลในบางขวางยุติแล้วโดยฝีมือหน่วยปราบจลาจลและผลพวงจากการก่อการในครั้งนี้ตัวเลขที่เผยมีราวๆ 4-5 คนเสียชีวิตบาดเจ็บนับร้อยกับถูกพิจารณาดำเนินคดีไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อย 7 นาฬิกาเศษตะวันสาดแสงขับหมอกจางไปลานกว้างหน้าร้านค้าคับคั่งผู้ใช้บริการเดินเข้าออกพลุกพล่านหมวดไรหมู่เชิดหมู่เทียนและผมนั่งกินข้าวเช้าอยู่โต๊ะในสุดติดกับตะข่ายเหล็กกั้นเขตร้านค้าข้างขังสองจึงเห็นสภาพนอกช่องทางเดินข้างขังสองโดยทั่ว ขณะนี้นักค้าผงบางรายแยกตัวมาจากทางเสือผ่านเร่ขายสินค้า 3-4 ราย ครู่ใหญ่พอทุกน้ำกระเพาะตึงสมองโปร่งนั่งอัดบุหรี่ย่อยอาหารผู้หมวดเจ้าพ่ออินทรีขาวบอกเสียงตื่นเฮ้ยมีเรื่องแล้วสองหัวหมู่ม้าเหล็กและผมชวัดตามมองตามสายตาหมวดไรทันทีสิ่งที่ประจักษ์กลางเลนแก้วตาณช่องทางเดินข้างขังสองเป็นนักบู๊สองกลุ่มกลุ่มแรกโดยสุมาอี้พร้อมสมุนนับสิบมีเหล็กเปลือยฝักขาววับวับติดมือทุกคนพุ่งปลายเหล็กแหลมคมไปยังนักค้าวัยลำพองแขกโต้รุ่งและสามหนุ่มร่วมขานามเชิดแปดริ้วเล็กหูกลางและเป็ดประตูน้ำไม่ให้เคลื่อนไหว ผมนั่งร้อนหนาวกับเหตุร้ายเบื้องหน้าราว10 เมตรพลางเอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายอย่าได้ลงมือถึงขั้นเสียเลือดเนื้อเลยหมวดไรพึมพำลอยๆมันอะไรกันวะหัวหมู่เทียนผิวสีมะขามแจ้งเสียงแน่นเขาเรียกปล้นกลางแดดครับหมวดผู้หมวดไม่คล่องจิตหันไปยนเหตุเดิมอันบัดนี้สมุนชั้นดีมังกรม้าเก่งเอากำลังค้นตามร่างกายแขกโต้รุ่งและสามเพื่อนสีเก็บยึดผงนรกพร้อมเงินสดอีกฟ่อนใหญ่ท่ามกลางสายตานักศึกษาอาชญาวิทยานับร้อยคูจ้องเขม็งทั้งในร้านค้าทั้งข้างนอก ตะวันยามเช้าทอแสงเรืองสรรพชีวิตบนทางเดินข้างขังสองแทบปราศจากผู้คนเคลื่อนไหวนอกจากกลุ่มนักปล้น VIP ปลดทรัพย์สินเรียบร้อยศาสตราในมือนักปล้นถูกดึงกลับและถอยออกไปอีสำทับกล่าวท่ามกลางแสงแดดส่องหน้าเสียงดังชัดเจน เราบอกพวกนายให้เลิกค้าไม่เชื่อฟังกันทีนี้ก็ต้องจำใจทำแบบนี้บ้างพวกนายคงไม่เดือดร้อนส่วนต่อไปเราจะไม่ห้ามพวกนายแล้วใครใครค้าค้าใครใครขายขายสำหรับใครมีหน้าที่ปล้นก็ปล้นไปเรื่อยๆจากนั้นก็มาคอยดูกันว่าธุรกิจพวกนาย4คนหรือธุรกิจเราจะรุ่งมีเท่านี้ล่ะขอบใจทุกคนที่ให้ความร่วมมือด้วยดี ไว้ลำพองร่างสันทัดหรือแขกโต้รุ่งนางตากระตุกระลิกก่อนก้าวนำเพื่อนพระหนีเจ้าพ่อคุกโดยไม่แอะสักคำทว่าคนข้างเคียงผมกลับเหลือทน ถ้าเป็นหมู่เชิดละเมืองได้ฉากกันแน่วะผมไม่ทันมองกิริยาผู้พูดเพราะสายตายังยนบทบาทสุมาอีที่ยืนอยู่ท่ามกลางวงล้อมบริวารแจกผงอุบาทแก่นักเสพแลโกลาหลราวแล้งทั้งฝูงลืมถึงเหยื่อโอชา สายมากแล้วเสียงกลองกระหึ่มตึงๆผสานแตรวงบรรเลงเพลงมาร์ชโหมให้นักโทษผู้ต้องขังจากทุกแดนจำนวนนับพันนายตบเท้าเดินสวนสนามหนักแน่นขึ้นจนฝุ่นดินกระจายคลุ้งผมยืนอยู่หน้าหมวดอบรมชมด้วยความตื่นเต้นยามนี้แม้แสงอาทิตย์แผดกาดลให้ครูฝึกผู้ช่วยครูฝึกและลูกแถวเหงื่อโชกล่างแต่ทุกผู้กลับมีระยอเปล่งลมปากร้องเพลงมาร์ชดังสนั่นอื้ออึง ที่ประตูด้านหลังแผนกปกครองบัดนี้ปรากฏร่างผอมบางของท่านผู้บัญชาการเรือนจำในชุดสูทสีเทาอ่อนยืนเคียงข้างด้วยท่านหัวหน้าแผนกปกครองพร้อมท่านหัวหน้าแผนกธุรการชมแถวที่เคลื่อนไหวพร้อมเพรียงเป็นระเบียบพลางปรบมือให้กำลังใจทุกท่าน หลากหลายความคิดอาจมองท่านด้วยคุณภาพในคน ความจริงแล้วเปล่าท่านคือคนที่มีพลังกายพลังความคิดที่สามารถกระทำได้ทั้งดีและเลวไม่ว่าจะเป็นนักโทษผู้ต้องขังวันนี้และที่ผ่านมาพวกท่านเป็นเพียงผู้ด้อยโอกาสและขาดการสนับสนุนอย่างจริงใจจากภาครัฐเท่านั้นจึงวันนี้เราผลิตแค่กระเช้าใส่กล้วยไม้กล่องไม้ขีดไฟเข่งหลัวพรมเช็ดเท้าออกจำหน่ายดังนั้นตราบยังมีวันเยี่ยงนี้สืบไปด้วยการสร้างสรรค์อนาคตทุกท่านอาจได้ประกาศคุณภาพในคนด้วยงานศิลปหัตถกรรมที่มีคุณภาพแก่สังคมกว้างขึ้นสืบไปกำแพงอันคล้ายกฎกรรมไม่ยอมรับบุคคลที่เคยต้องคำพิพากษาศาลเข้าทำงานในหน่วยงานรัฐและภาคเอกชนคงมาลาย ในที่สุดนักบู๊วัยคะนองแขกโต้รุ่งพร้อมเพื่อนก็หายหน้าไปจากยุทธจักรพ่อค้ามาเฟียสิ้นเชิงแต่กับผมแขกโต้รุ่งเด็กหนุ่มหุ่นสันทัดผมรู้เห็นการเคลื่อนไหวของเขาในฐานะอยู่ห้องเดียวกันพบกิริยาวัยลำพองแปลกเปลี่ยนไปมากแขกเริ่มพูดน้อยแต่ก็คิดนานหลายวันก่อนผมถามเขาว่าคิดถึงดำไหมแทนที่จะพรรณนายาวเขาตอบสั้นๆ ผมไม่มีพี่ชายถ้าจะมีก็พี่ดำนี่แหละผมซักต่ออีกประโยค กับเอี้ยเข้ากันได้ยังเขาตอบหงกับเฮียคงเข้ากันยากครับพี่ นับแต่นั้นวัยรุ่นดังแขกโตลุงยิ่งพูดน้อยลงจนแทบไม่พูดเลยซึ่งทุกคนในห้องล้วนเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นดีต่างจึงไม่รบกวนเขาทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาแขกจึงโดดเดี่ยวสำหรับเพื่อนร่วมห้อง จบใกล้คริสต์มาสสุมาอีประกาศวางมือธุรกิจเถื่อนทุกชนิดสิ้นเชิงจึงเปิดโอกาสให้แหลมสิงห์กลาดกระบองคู่มือไล่ล่าจับกลุ่มพ่อค้านักเสพจนดังระเบิดมีหลายคนถูกตีจนพิกลพิการ ที่สุดวันคริสต์มาสก็เป็นวันประกาศปลอดยาเสพติดในคุกขุนนางของแหลมสิงห์ได้อย่างองอาจเรือนจำคลองเปรมเก่าหรือละหุโทษนับตั้งแต่สร้างคุกมาตั้งแต่ยุคฝิ่นอย่างเฟื่องนั้นไม่เคยปลอดยาเสพติดจนเรียกขานกันติดปากว่าดอกไม้ประดับคุกเช่นเดียวกับการพนัน ท่ามกลางงานพัฒนาและงานควบคุมประสบความสำเร็จอย่างสูงจนเป็นที่ชื่นชมของผู้ใหญ่ ทำให้เกิดข่าวดีจากท่านหัวหน้าแผนกปกครองให้เร่งฝึกซ้อมดนตรีตามโน้ตเพลงที่นักร้องรับเชิญระดับ4ดาวส่งมาให้ล่วงหน้าเช่นเพลงของธานินทร์อินทรเทพสุเทพวงศ์กำแหงและจินตนาสุขสถิตตลอดไปถึงเพลงลูกทุ่งอีกเพียบโอ้นรกเป็นสวรรค์ข่าวดังกล่าวสำคัญและเป็นที่ปรารถนาของชาวคุกพอกับข่าวพระราชทานอภัยโทษที่ผ่านมาจึงเปลี่ยนสภาพคุกให้มีชีวิตชีวามีการเคลื่อนไหวพูดคุยผสานเสียงหัวเราะและงมไปทั่ว ตกราวเย็นวันที่ 28 ธันวาคมผมกับเก้าเล็กพร้อมเพื่อนนักโทษที่เป็นงานช่างไม้กำลังปลูกสร้างเวทีนักร้องนักดนตรีอยู่ปรากฏข่าวจากพวกกลับจากศาลบอกนักร้องหนุ่มชื่อดังเจ้าของเพลงกิ่งฟ้าเข้าคุกมาแล้วรอตรวจค้นสิ่งของอยู่ที่แผนกจึงวางมือจากงานไปยืนรอตรงประตูหลังแผนกเช่นผู้คนที่ใคร่เห็นโฉมอีกเป็นร้อยช่วงคอยนักร้องชื่อดังออกมาสัมภาษณ์ผมได้ยินคำวิจารณ์น่าคิด จีระมันเข้าคุกได้จังหวะมีดนตรีพอดีคราวนี้ของขวัญจะเพิ่มขึ้นอีก2เท่าเข้ามาก็ดีแล้วอยากรู้นะกิ่งฟ้านางนั้นมันใครมันเอาไปครองวะสรรพเสียงชัดเจนบางไม่ชัดเจนบางดังออกมาฆ่าเวลาระหว่างคอยเขาออกจากที่ทำการงานปกครองส่วนผมกระวัดไปถึงเหตุเมื่อ2 ปีก่อนทีละภาพอย่างช้าๆวันนั้นตรงกับวันสงกรานต์ทางแผนกจัดให้มีการประกวดร้องเพลงชิงรางวัลเงินสด500 บาทจากท่านผู้บัญชาการเรือนจำ บรรดานักโทษลูกทุ่งเข้าชิงชัยขับคังสถานที่ประกวดใช้โรงเลี้ยงอาหารส่วนกลางมีเครื่องขยายเสียงกับกลองสองหน้าเสริมช่วยนักร้องนักร้องเริ่มร้องให้กรรมการคัดเลือกตั้งแต่เช้าจรดบ่ายจึงเป็นตัวนักร้องชนะเลิศประเภทลูกกรุงและลูกทุ่งอย่างละคนที่ได้เปิดตัวในช่วงบ่ายก่อนปิดการแสดงได้ปรากฏแฟนเพลงภายในโรงเลี้ยงตะโกนขอให้จิระขึ้นร้องเพลงกิ่งฟ้าปิดงานดังอึ้งคะนึงที่สุดหนุ่มผิวคล้ำวัยรุ่นพี่ถูกเพื่อนร่วมคุกฉุดขึ้นบนเวทีจนได้บนโต๊ะกินข้าวที่ดัดแปลงเป็นเวทีเบื้องหน้าไมโครโฟนจิระยิ้มเศร้ารับเสียงปรบมือจากเพื่อนร่วมทุกข์ดังกึกก้องผมสังเกตเห็นเขาขาสั่นรัวกลืนน้ำลายลงคอสักครู่จึงกรอกคำลงใหม่เสียงทุ้มกังวาน สวัสดีเพื่อนร่วมวิบากกรรมทุกท่านขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ให้เกียรติผมเอาเถอะครับผมจะพยายามให้ความสมหวังกับทุกคนโดยไม่หลีกเลี่ยงอีกแล้ว จากนั้นเพลงกิ่งฟ้าที่เขาถอดใจประพันธ์คำร้องดังกระหึ่มนักคุกขุนนางในความสงบผมขนลุกซู่นึกถึงคำกลอนที่เขาเขียนไว้ท่อนหนึ่งดังเจ็บร้าวกับอดีตรัก ทั้งเหนือใต้ไปทางทางสร้างชื่อเสียง ถอดใจเคียงอยู่กับเจ้ายังเหงาหงอย ถึงตัวไปใจอยู่หลังคนยังคอย โอ้น้องน้อยใช่รอยลับจะกลับมา แต่ความฝันพลันกระเจิงเหมือนเพลิงบาปนรกสาบฉันหรือใครจอมใจจ๋า ทำลายหวังฉันพังผินสิ้นศรัทธา เห็นแต่หมามันคอยรับเมื่อกลับรัง โอ้ศิลปินเพลงผู้อาภัพรักเสียดายนักที่เพื่อนยึดเอาความมึนเมาของยาเสพติดเป็นมัจจุราชทำร้ายตนจนตราบทุกวันนี้ และแล้วนาทีที่ชาวคุกรอคอยศิลปินหนุ่มเจ้าของเพลงกิ่งฟ้าออกจากแผนกปกครองที่สมหวังเมื่อจีระออกมาก็เจอลุมซักถามจากเพื่อนเก่าจนฟังไม่ได้สับได้แต่ชะเง้อคอยาวชมมิตรเพลงต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น ยืนมองเพื่อนอย่างสะทกสะท้านโดยไม่ได้แทรกผู้คนเข้าไปทักทายพักหนึ่งก็กลับไปช่วยงานสร้างเวทีให้นักร้องนักดนตรีจวบรังสีสนธยามาเยือนท่านหัวหน้าแผนกปกครองสั่งเลิกงานและกินอาหารเย็นมื้อพิเศษแกงเขียวหวานเนื้อเจ๋งๆภายในหมวดอบรม จวนเจียนใกล้แดดดับเรามีหมวดไรเก้าเล็กหมู่เทียนหมู่เชิดจ่าดอนกนกตาลลงและผมนั่งอัดบุหรี่ยนฝากับวิหกนานาโผพินคืนคอนเสียงเกาเล็กอุทานลั่นทำลายฝันสิ้นเชิง เฮ้ยมีเรื่องในโรงเลี้ยงไปดูกันหัวหมู่เชิดเรามีต้องรอพลักพร้อมตั้งลุกขึ้นวิ่งย่อๆตามกลุ่มเจ้าหน้าที่กับผู้ช่วยเหลือนับสิบโพลเลี้ยวไปยังที่เกิดเหตุทันทีใต้รังสีสนธยาอันวิกฤตขณะเราไปถึงหน้าโรงเลี้ยงส่วนกลางพบประตูปิดล็อกสนิทพอมองลอดตะข่ายเหล็กกั้นเขตโรงเลี้ยงเข้าไปจ่าดอนถึงกับผงะอุทานลั่นเฮ้ยไอ้อี้กับไอ้แขกใช่แล้วมังกรม้าเก่งเอาสุมาอี้ในชุดกางเกงขาสั้นลายสก๊อตสองข้อตีนล่ามโซ่ตรวนท่อนบนเปลือยมือขวากระชับกระจาตักแกงยาวเมตรเศษตีกราดปัดป้องคมเหล็กสามเล่มในมือของแขกโต้ลุงเล็กหูกลางและเป็ดประตูน้ำที่พยายามหาจังหวะโผลเข้าแทงพันละวันทันใดนั้นอี้ได้จังหวะกระโดดขึ้นยืนบนโต๊ะอาหารปักหลักตีไม่ยอมให้สามขุนมีดวัยรุ่นเข้าถึงตัวแขกกัดฟันกรอดมือขวากระชับเหล็กไว้มันใบหน้าอ่อนเยาว์ทะมึงทึงราวเพชฌฆาตแขนซ้ายค่อยๆยกขึ้นตั้งกาดสูงตีนซ้ายย่างก้าวขึ้นโต๊ะแถบซ้ายมือเป็ดกระโดดขึ้นทางขวาเล็กฉวัดใบมีดรบกวนสมาธิจนอี้ต้องชักตีนหนีเสียงตรวนที่ข้อตีนมังกรดังกล่าวผมยืนกำมือแน่นบริเวณเรือนกายท่อนบนเปลือยเปล่าขาวดังหยวกของอี้อาบเลือดแดงฉานซึ่งก่อนพวกเรามาถึงไม่ทราบอี้เจอไปกี่แผลจู่ๆเจ้าหน้าที่นับสิบคงหายตะลึงกับเหตุการณ์ตั้งเขย่าประตูโรงเลี้ยงพร้อมแผ่เสียงห้ามกับขู่สนั่นไปถึงเง่าหูหลายคนวิ่งอ้อมไปเข้าทางด้านหลังพวกเราทั้งหมดไม่มีภาระอื่นจับตาดูสุมาอี้ใช้เพลงกระจ่าสัปยุทธ์กับสามมือมีดต่อซึ่งขณะนี้เพลงไม้มังกรใหญ่เรียกเลือดอาบหน้าแขกโต้รุ่งบ้างแล้ว ท่ามกลางเวลาที่อี้กำลังตกเป็นรองเพราะถอยข้ามโต๊ะไปติดตะข่ายเหล็กและทั้งสามวัยลำพองเตรียมชาร์จเข้าแทงได้เกิดเสียงดังคลืนราวกำแพงคุกถล่มรอบสองประตูโรงเลี้ยงพังหมวดไล่บอกเพราะแรงมนุษย์พากันโถมกระแทกทำให้สายยูหักสะบันสามมือมีดหยุดมืออี้ยืนอาบเลือดและคนเหงื่อพิงตะข่ายเหล็กหอบหายใจฟืดฟาดใบหน้าขาวซีดบรรดาเจ้าหน้าที่และผู้ช่วยเหลือกระโจนเข้าขวางเหตุผมมองหาแหลมสิงห์เพราะคาดว่างานนี้เขาต้องถึงตัวคู่กรณีก่อนใครกลับไม่ปรากฏเงา ทิ้งมีดเดี๋ยวนี้หนึ่งในจำนวนกว่า10นายบัญชาทั้งสามวัยลำพองถอยกลับไปยืนหันหลังชนกันเหล็กในมือแต่ละหนุ่มยื่นออกไปสุดแขนพร้อมส่ายไปมาเป็นสัญญาณไม่ยอมให้ผู้ใดถึงตัวเด็ดขาดความที่เจ้าหน้าที่มุ่งสยบจำเลยท่าเดียวคนเจ็บจึงถูกเมินและเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราจึงพรวดเข้าโรงเลี้ยงไปหาอี้จาดอนบอกเสียงดังมังกรเจ็บกราดในตาแดงฉานราวกับไฟมองทุกนามวิบเดียวก็โยนกระจาในมือทิ้งทุกคนช่วยกันประคองร่างโชคเลือดออกจากโรงเลี้ยงเป็นการด่วน ฟ้าเก็บแดดหมดจากฟ้าแล้วดาวผุดพราวประดับราตรีสายลมหนาวกรรโชกแรงจนเย็นวาบสุมาอี้ถูกพวกเรายกร่างเขาวางบนเตียงพยาบาลสัญญาณระรัวจากแผนกบอกเวลา 19 นาฬิกาตรงจ่าดอนกล่าวให้กำลังใจคนเจ็บก่อนจาก ใจนายเข้มแข็งไม่เกิน2 อาทิตย์ก็หายใบหน้าซีดขาวแต่ตาแดงก่ำของอี้เฉยเมยและไม่หลุดคำใดให้เห็นท่าแท้สมศักดิ์มังกร รับร่างเขาเรายืนเงียบกริบอยู่อีกอึดใจเกาเล็กพึมพำไม่ดังนัก ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงเดี๋ยวนี้แหลมยังไม่โผล่เลยวะ วาจาเจ้าพ่อบางรักสะท้อนพฤติกรรมผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องหลายแค่ไหนสุดแต่คาดเดากันไปที่แน่ๆศึกครั้งนี้ไม่ว่าอี้อยู่หรือตายแผ่นดินเดินในคุกของแขกโตรุ่งเล็กหูกลางและเป็ดประตูน้ำจะถูกขีดวงรอชดใช้หนี้เลือดมาเฟีย 1000% เยี่ยงนี้แล้วแผ่นดินนี้ใครครอง